เมื่อเราต้องทำอะไรบางอย่างและเจอปัญหาหรืออุปสรรค เรากลับภาวนาขอให้เรื่องมันง่ายขึ้น ถ้าใครเคยผ่านการเรียนมาก่อนและอยู่ในช่วงสอบก่อนที่จะเข้าห้องสอบ เคยขอให้ข้อสอบมันง่ายไหมคะ หรือตอนเข้าสัมภาษณ์งานมีใครเคยขอภาวนาให้ได้เข้าทำงาน ให้เป็นคนที่ถูกเลือกไหม การขอให้โชคเทวดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย มันก็ไม่ได้ช่วยให้เราเก่งขึ้น หรือแก้ปัญหาได้ดีขึ้น และการคิดแบบนี้มันทำให้เราเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตนเอง เลยต้องหาความมั่นใจจากสิ่งอื่น เพราะคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอที่จะเอาชนะอุปสรรคหรือแก้ไขปัญหานั้นได้ และยังเป็นความคิดที่ทำให้เราไม่ได้พัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้า จะดีกว่าไหมถ้าเราคิดว่าปัญหามันทำให้เราเก่งขึ้น เหมือนกับคนสำเร็จที่มองอุปสรรคเป็นความท้าทาย และเรียนรู้จากทุกอุปสรรคที่เกิดขึ้น อย่าปล่อยให้ตัวเองย่ำอยู่ที่เดิมโดยไม่ยอมเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น เพราะเมื่อเจออุปสรรคกลับก้าวข้ามไม่ได้ และกลายเป็นคนล้มเหลว ถ้าอยากก้าวข้ามอุปสรรคแบบคนสำเร็จ อย่ามัวแต่ภาวนาให้เรื่องมันง่ายขึ้น แต่จงพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น และนับความสำเร็จทุกก้าวที่ข้ามอุปสรรคนั้นได้ หากใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขและความสงบใจด้วยรักลิซ่า อลิสา